สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Walk ไปเรื่อยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาในโหมดที่เรียบร้อยนะคะเหมือนผ้ายับไว้ค่ะแต่ไม่ได้รีด <laughs> ไม่ได้อะเรียบร้อยไม่เป็นเลย อ่ะเปิดมาขนาดนี้แล้วเมื่อกี้มีเสียงระฆังไหมคะน่าจะมีเนาะ
โหต้องไปหาอีก
ใช่
ต้องไปหาระฆังมาใส่
เราตั้งใจ <laughs> เสียงระฆังระฆังไหนก็ได้ไม่เป็นไร คือ วันนี้จะพาไป walk ไปเรื่อยในโหมดที่จะต้องสำรวมใช้คำว่าสำรวมถูกต้องไหมคะลูกค้าสำรวมเรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้แต่ไม่ได้รีดนะคะอย่างนี้เป็นต้น คือ ตรึงฐานนี้ทั้งนี้ทั้งหมดเลยคือสิ่งที่ลูกค้าหลายๆท่านนั้นรอคอยและรอยคอถามกันมาตลอดว่าที่ร้านมีโต๊ะหมู่บูชาแบบนี้ไหมคะตอนนี้ตอบได้เต็มปากว่า มีแล้วค่ะ มีแล้วค่ะหลายขนาดหลายไซส์หลายแบบเต็มไปหมด ซึ่ง เราจะมา walk ไปเรื่อยกันแบบว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะ มาเริ่มกันที่หน้าตาก่อน หน้าตาคือเห็นปุ๊บสวยงามรู้สึกด้วยได้ถึงความบริสุทธิ์ผุดผ่องของ การแบบว่าสายมูเตลูสายบูชาต่างๆ
ความศักดิ์สิทธิ์
ความศักดิ์สิทธิ์ต้องมาไม่ใช่ศักดิ์สิทธิ์แท่งทองนะลูกค้าไม่ใช่โตศักดิ์สิทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของแท่นบูชาแค่เห็นตรงนี้ก็สงบใจแล้วหัวใจ
ไม่ต้องมีพระก็ได้
พระคือเป็น invisible พระสงฆ์กับพระพระพุทธรูปก็ได้นะคะคือคือยังเล่นนรกก็แค่ชื่อน้ำพริกแหละ <laughs> ต้องยอมรับนะอันนี้คือ เป็นโต๊ะหมู่บูชาที่ทำจากไม้จริง ที่ทำจากไม้จริงด้วยเพราะว่างานโต๊ะหมู่บูชาเนี่ยลูกค้าต้องซื้อแบบว่าองค์พระประธาน พระพุทธรูปหรือว่าเทพเจ้าต่างๆขึ้นไปตั้งสถิตแล้วก็ไหว้อยู่แล้วจะต้องมีใช้เครื่องดื่มดอกไม้แจกันต่างๆแน่นอนว่างานไม้จริงทั้งตัวแบบนี้
นี่คือไม้จริงนะ
ไม้จริงทั้งตัว ไม้จริงทั้งตัวทั้งบริเวณสีเข้มและสีอ่อนคืองานไม้จริงหมดอันนี้เขาบอกว่าทนทานใช้งานได้จริง เดี๋ยวจะให้ซูมดูเลยว่านอกจากงานไม้จริงที่บอกตรงนี้แล้วอันนี้คืองาน handmade
handmade คือ
handmade คือทำมือ
อ๋อ
คือถ้าลูกค้าเคยเห็นบ่อยๆเอ่อร้อยสร้อยคอ handmade งานวาดรูป handmade งาน paint handmade งานโต๊ะหมู่เราก็ handmade เหมือนกันนะคะใครที่อยากสั่งก็สามารถสั่งได้พูดถึงโต๊ะหมู่บูชาลูกค้าคิดถึงอะไรเป็นอย่างแรก ถามมะนาวนะมะนาวคิดถึงหม่าม้า คิดถึงหม่าม้าที่สุดเลยเพราะว่าหม่าม้าบอกว่า อันนี้แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะหม่าม้าบอกว่า ถ้าจะตั้งพระ แนะนำให้ตั้งหันหน้าไปทางทิศตะวันออก หรือทิศเหนือ แต่ถ้าไม่สามารถหันไปทางนั้นได้จริงๆสุดทางแล้วจริงๆไม่รู้จะหันทางไหนแล้วแนะนำให้หันออกไปทางหน้าบ้าน เพื่อเป็นการต้อนรับเรากลับบ้านเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับคนในบ้าน คนลุกเลย ปวดท้องเข้าห้องน้ำใช่ไหมคะ <laughs> อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเราตั้งพระประธานหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยส่วนใหญ่ด้านบนสุดแท่นบนสุดที่เห็นใหญ่ๆอย่างนี้จะเป็นพระประธานหรือว่าเป็นพระองค์ใหญ่พระพุทธรูปประจำวันเกิดแบบนี้ก็ได้อย่างหลายๆท่านตั้งกันบ่อยๆสำหรับบ้านเราก็คือเป็นหลวงพ่อโสธรที่จะเห็นบ้านเราจะตั้งกันบ่อยแล้วก็มีองค์อื่นๆอีกมากมายแล้วแต่ลูกค้าจะตั้ง
ดูฟังก์ชันก่อน
ไปดูฟังก์ชันเริ่มกันที่ขอเปิดตัวนี้เลยได้ไหมฟังก์ชัน
อ่ะฟังก์ชันแรก
ฟังก์ชันแรกคือตรงนี้อันนี้ต้องบอกก่อนว่า เป็นห้องแห่งความลับที่อยู่ข้างใต้นี้ใครที่ประสบปัญหาต้องการเก็บพระเครื่องต่างๆเหรียญหลวงพ่อจตุคามรามเทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ได้จากพระเกจิอาจารย์ดังแล้วไม่มีที่เก็บที่แบบเรียบร้อย
เหรียญหลวงพ่ออะไร
อันนี้คือเก็บด้านตรงนี้ได้เลยแล้วมีตัวแท่นตรงนี้ปิดให้แจ้งก่อนนะคะว่าไม่มีบานสวิง
ยังไงไม่ถึงเวลาเราเปิด
เวลาเราเปิดอันนี้คือไม่ใช่ตู้เสื้อผ้านะคะที่จะเปิดขึ้นได้แบบนี้ลูกค้าระวังหล่นใส่เท้าเพราะว่าไม้จริงหนักมาก
อ่ามีน้ำหนักกันนะ
ถ้าหล่นคือเล็บแตก
แตกแน่นอน
เล็บแตกพูดเลยนะคะอันนี้คืองานมีน้ำหนักต้องใช้สองมือยกจริงๆนะคะแล้วก็ตัวนี้นะนี่ดูความวิจิตรของงานความสวยงามคืองาน handmade งาน handmade แต่ละตัวก็คือจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยในเรื่องของตัวลายแต่ทำมาในแบบ คิว ซี มาตรฐานนี้เลยอ่ะดูด้านล่างกันบ้าง ด้านล่างมีฟังก์ชันอะไรบ้างตู้เก็บของ มาที่ตู้เก็บของก่อน คือบางทีเราก็จะมีการแบบว่าเก็บของเก็บรูปหนังสือพระงานที่เกี่ยวกับพระต่างๆเราก็จะเก็บเป็นสัดส่วนตรงนี้แล้วก็มีลิ้นชักน้อยๆตรงนี้ทั้งหมดสามลิ้นชักคุณพระคุณเจ้าลิ้นชักจะเปิดอะไรได้ยาวเบอร์นั้นอะ
เออยาวจัง
ลิ้นชักเปิดได้เมื่อกี้คือที่ตกใจคือทำไมยังไม่สุดอีกทำไมยังไม่สุดอีก
ยาวมากเลยนะ
ลิ้นชักคือยาวไปไหน ยาวมาก ลิ้นชักคือสุดนี่เลย ลูกค้าคือยาวมากคือเก็บของได้เยอะได้คืองานแบบงานมงคลคือเก็บได้เลยแล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่ลูกค้าหลายๆท่านประสบปัญหา นั่นก็คือทุกครั้งที่มีเทศกาลไม่ว่าจะเป็นวันขึ้นปีใหม่วันสงกรานต์วันตรุษจีนต่างๆเราต้องไหว้ชุดใหญ่ไฟกระพริบให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราบูชาอยู่แล้ว
เช่น
เช่นเราต้องมีผลไม้เก้าอย่างหัวหมูเป็ดไก่ปลาปลาหมึกไหว้แบบ
ปลาหมึกด้วยเหรอ
มีมีมันเป็นแบบว่าไหว้ห้าอย่างไหว้สี่อย่างของคนจีนก็มี
อ๋อ
มีความรู้นิดนึง
โอเค มันช่วยอะไรได้
อ่ะ แล้วพอจะไหว้ปุ๊บจะให้ตั้งที่พื้นคนก็เดินผ่านไปมา
ซื้อผ้าขาวอีก
ซื้อผ้าขาวบางมาปูอีกแล้วผ้าขาวใช้ปีละสองครั้งหายจำไม่ได้
เหลืองไม่ใช่
มันเหลืองอ๋อใช่เหลืองด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ จะเอาโต๊ะมาตั้งก็ต้องซื้อมาพับมาเก็บมาเช็ดมาล้างอยู่อย่างนั้น ปัญหานี้จะหมดไปถ้าลูกค้าซื้อโต๊ะหมู่บูชาเซตนี้
เขาเตรียมให้
เพราะว่าเขามาให้แล้ว ไม่ใช่ที่วางคีย์บอร์ดคอมนะคะลูกค้า ไม่ใช่ที่วางคีย์บอร์ดคอมแมนจะทักหนูแล้วใช่ไหมอันนี้คือที่วางของไหว้อุปกรณ์ต่างๆได้หมด อันนี้คือทำจากไม้จริงเหมือนกันรับน้ำหนักได้ดี
ไม่กลัวเรื่องน้ำด้วย
ไม่กลัวเรื่องน้ำด้วยคือจะวางน้ำหลายสี
น้ำเย็นอย่างเงี้ย
น้ำเย็นน้ำมีน้ำแข็งหัวหมู อย่างนี้ผลไม้อย่างนี้คือวางได้เลยเต็มที่หรืออย่างบางท่านเนี่ย บางสกุลบางสกุลจะต้องมีรูปคุณพ่อคุณแม่หรือว่ามีรูปบรรพบุรุษอ่ะถ้าไม่อยากวางพื้น
ก็วางได้
อันนี้คือมีพระประธานอยู่ด้านบนอยู่แล้วสูงกว่าอยู่แล้วรูปท่านก็วางตรงนี้ได้แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วแต่ลูกค้าเลือกใช้งาน
นี่คือประโยชน์นะ
อันนี้คือประโยชน์ของเขาซึ่งแน่นอนว่าเราไม่ได้มีไซส์เดียว
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้ขนาดเท่าไหร่
อ่ะ
หน้ากว้างเมตรยี่สิบ
เมจิ
เมตรยี่สิบนะคะความสูงเท่ากันทุกรุ่น นะคะความสูงคือหนึ่งเมตรสิบห้าเซน
อ่ะหนึ่งเมตรสิบห้า
หนึ่งเมตรสิบห้าเซนก็คือเท่าตรงนี้เลยนะ
ก็คือตัวสูงสุด
เท่าตัวสูงสุดเท่ากันทุกรุ่นสำหรับตัวนี้
ความลึกเป็นไง
อัน ความลึกหกสิบเซนเท่ากันทุกรุ่น นะคะ ไซส์รองลงมาอันนี้คือไซส์ไซส์เริ่มต้นเลย
เรามีทั้งหมดกี่ขนาด
เรามีทั้งหมดเรามีทั้งหมดสามขนาด
อ่ะ
แต่มีสองดีไซน์ อ่าอันนี้คือดีไซน์แรกแบบว่าดีไซน์แบบ open
อืม
คืองาน open งาน open คือการเปิดทั้งหมด
คืออยู่กลางแจ้ง
ไม่ใช่ งานคือไม่มีกรอบไม่มีหลังคาไม่มีกระจกอันนี้คืองาน open
แต่ว่าจะเกิดว่าจะมีกรอบให้ด้วย
ใช่ แล้วก็จะเข้าเกร็ดความรู้ด้วย
อ่ะไปต่อต่อ
เกร็ดความรู้อีกนะ
มีอีกแล้วเหรอ
อ่ะเกร็ดความรู้มาอยู่ตัวตรงกลางอย่างนี้ลูกค้าเห็นภาพชัดเจนขึ้นอย่างสมมุติว่าลูกค้ามีแผนซื้อพระเขาเรียกว่านำพระเข้าบ้านเช่าพระเข้าบ้านตอนแรกอยู่ใหม่ๆใช้โต๊ะหมู่ไซส์หนึ่งเมตรก็พอ อนาคตขยับขยายห้องพระให้ใหญ่ขึ้นเราจะซื้อโต๊ะหมู่แบบเดียวกันไปตั้งด้วยกันก็ยังดูเป็น pattern เดียวกัน คือสามารถขยายห้องพระให้ใหญ่ได้โดยใช้เฟอร์ลอยๆแบบนี้เข้าไปตั้งเพิ่มตั้งเพิ่มเรื่อยๆเหมือนลูกค้าซื้อบ้านกลุ่มบ้านไม้ไทยอะค่ะก็คือพอไปตั้งปุ๊บมันจะดูเป็นเซตเดียวกันทั้งหมดดูไม่ได้สร้างค่อยๆขยายแต่อย่างใดมันจะเป็น pattern เดียวกันแบบนี้ทำให้ดูเหมือนซื้อพร้อมกันทีเดียวอ่าซึ่งอันนี้สำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัดหรืออยากให้แบบว่ามีพื้นที่นิดนึงคือใช้น้อยๆเอาไว้ใช้สอยอื่นประโยชน์อย่างอื่นอีกตัวนี้หนึ่งเมตร
หน้ากว้างหนึ่งเมตร
หน้ากว้างหนึ่งเมตรหน้ากว้างหนึ่งเมตรต่างจากเมตรยี่สิบยังไงน้องไม่มีลิ้นชัก
ในช่างตรงกลางแบบนี้ใช่ไหม
น้องน้องไม่มีลิ้นชักตรงกลางแบบนี้ น้องไม่มีลิ้นชักตรงกลางแบบนี้นะคะน้องจะเป็นตู้แบบนี้เลยแล้วตู้กว้างมาก
อ๋อแล้วจะได้ตู้ใหญ่แทน
ได้ตู้ใหญ่แทนที่มะนาวบอกว่าตัวนี้เป็นงาน handmade มีอย่างหนึ่งที่ไม่ handmade รู้ไหมคืออะไร
คืออะไร
คือมือจับ มือจับ handmade ไม่ไหวจริงๆลูกค้า
แต่ว่าก็เป็นงานเป็นงานเข้าเซ็ต
เป็นงานเข้าเซตคือดีไซน์คือเข้าเซตกันแน่นอนคือใช้แล้วรู้สึกว่ามีความขลังแน่นอนในงานชุดนี้สายมูสายมู มูต้องมามูคือมูอะไรมูกระทะมูกรอบมูแดงมูย่างสายมู
ได้หมด
ได้หมดเลยขอให้เป็นสายมูนะคะอ่ะถ้าเซตนี้ยังบอกว่าไม่พอ
ลืมราคาหรือเปล่า
ราคาเดี๋ยวบอกทีเดียวเลยได้ไหม
อ๋อกักกัก
กักกักเก่ง
ดูให้หน่อยดูให้จบ
กักเก่งนะลูกค้าอย่า skip
มีโปรไหมมีโปรไหมบอกก่อน
มีโปรสำหรับลูกค้าที่มาจากทางหน้าเพจ Facebook บอกบอกว่ามาจาก
หรือ
YouTube ดูในคลิปมาดูในไลฟ์มามีโปร
คืออ่ะโอเคเดี๋ยวรอดู
มีโปรเมื่อวานมีลูกค้าใช้แล้วด้วย
ได้แล้ว
ใช้แล้วด้วยอ่ะมากันที่ชุดนี้ บ้านพี่มีพระหลายรูปหลายองค์หลายมากมายมหาศาลถ้าหนูใช้คำผิดหนูต้องขออภัยจริงๆแล้วเรื่องของความเรียบร้อยนะหนูไม่มีเลยนะคะอันนี้หน้ากว้างนะ หน้ากว้างคือสูงกว่าก็ก็คือใหญ่กว่ามะนาวอีกอะ เมตรหกสิบห้า เมตรหกสิบห้าพอเป็นเมตรหกสิบห้าปุ๊บแน่นอนว่าฟังก์ชันต้องขยายใหญ่ อ่ะเปิดให้ดูแบบรวดเดียวเลย คือลิ้นชักจะยาวใหญ่ไปไหนแบบดึงแล้วทำไมไม่สุดสักที คือยาวแล้วก็ใหญ่มากเมตรหกสิบห้าไม่ต้องน้อยใจนะคะมีตัวแท่นสำหรับวางของไหว้เช่นเดียวกันแบบนี้นะคะตัวนี้
ก็คือความสูงกับความลึกเท่ากันหมดเลย
อ่า ความสูงความลึกเท่ากันหมดเลยค่ะทั้งสามรุ่นที่มะนาวพูดมานั่นก็คือสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรสิบห้าเซนลึกอยู่ที่หกสิบเซนต่างกันแค่หน้ากว้าง หน้ากว้างเท่านั้น
ฟังก์ชันเหมือนกันไหม
ฟังก์ชันเหมือนกัน ฟังก์ชันเหมือนกันถ้าเป็นตัวนี้พอหน้ามันขยายใหญ่ขึ้นหน้าโต๊ะกว้างขึ้นช่องตรงนี้ก็ไปตามเพื่อนเลย ลูกค้าใหญ่มากเลยกว้างกว่าตัวเราอีกอ่ะ ใหญ่มากเผื่อใครมีองค์พระเยอะนะคะอันนี้คือ ถ้าบอกว่าใส่ได้ทั้งวัดก็คือน่าจะเรื่องจริง
อืม
ใส่ได้ทั้งวัดจริงๆคือเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับแบบนี้
แล้วพวกเรื่องสีอ่ะสีขาวมันจะเหลืองไหม
เรา สีขาวมันจะเหลืองไหมอันนี้คืองานพ่นสี
อ่ะ
งานพ่นสีคือมันเช็ดทำความสะอาดดูแลง่าย
ได้ คือดูแลง่ายกว่าพวกเฟอร์นิเจอร์ particle
ดูแลง่ายกว่างาน particle นะคะคือมันเป็นไม้จริงด้วยเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายผ้าแห้งเช็ดได้ถ้าผ้า
ผ้าเปียกได้ไหม
ถ้าผ้าเปียกต้องชุบน้ำหมาดเท่านั้นแนะนำอย่าใช้น้ำยาเพราะว่าน้ำยาบางประเภทเนี่ยทำให้สารเคลือบเนี่ยมันโดนกัดกร่อน
อืมอ๋อ
น้ำเปล่านี่คือเบาๆสุดแล้วแล้วก็คือใช้เช็ดได้เลยแบบนี้
คือจะบอกแค่น้ำเปล่าก็พอ
คือแค่น้ำเปล่าก็พอว่าเราอยู่ในบ้านมีแต่อย่างมากก็ฝุ่นในบ้านไม่ได้ออกไปเจอไหนอันนี้ก็คือแค่นี้เองดูแลง่ายเป็นไม้จริงด้วย
แล้วก็มีคำถามนิดนึงแล้วอยากรู้ขนาด ขนาดหน้าตักเขาเรียกเขาเรียกขนาดอะไร
ขนาด ขนาดตัวแท่นตรงนี้ใช่ไหม
ใช่เพราะบางทีพระของแต่ละบ้านใหญ่ไม่เท่ากัน
อ๋อถ้าอยากรู้ขนาดเอาขอเป็นขนาดชั้นบนสุดให้ของแต่ละรุ่นเลยเนาะเพราะว่าเราต้องคำนึงถึงองค์พระประธานที่เราจะวางด้านบนสุดเป็นอย่างแรกพระที่เข้าบ้าน
ได้ แล้วขนาดมันเท่ากันไหมอ่ะ
ขนาดเท่ากันไหมขนาดหน้ากว้างเนี่ย จะไม่เท่ากันแต่ความลึก
ไม่ถึงใน
เท่ากัน
ไม่ถึงในชุดนะ
ในชุดใช่ไหมถ้าในชุดตัวซ้ายตัวขวาจะเล็กกว่า
อ๋อก็คือตัวตัวนี้ใหญ่สุด
ตัวนี้จะใหญ่สุดตัวใหญ่สุดคือตัวนี้เลยส่วนที่เหลือคือไซส์ที่เล็กรองลงมา
อ๋อ
วัดให้ดูสักตัวหนึ่งไหมอ่ะตัวนี้ ตัวนี้ความลึกมะนาวขอเอาความลึกแค่ตัวแท่นนี้นะ
ได้ได้
ตัวแท่นที่เป็นตัวขอบนี้นะ
เล็กกว่านี้ตกขอบ
ถ้าลึกกว่านี้เดี๋ยวองค์พระท่านจะไม่ stable นะคะจะไม่ stable ด้วย
จะไม่มั่นคง
อ่ะอันนี้ คือยี่สิบสองเซน
โอเคความลึกที่สอง
ความลึกยี่สิบสอง หน้ากว้าง สี่สิบเซน
อันนี้สำหรับไซส์กลางนะขนาด
อันนี้สำหรับไซส์เล็กสุด
หนึ่งเมตร
หนึ่งเมตร หนึ่งเมตร
อ่ะเดี๋ยวลองขยับ
อ่ะถ้าเป็นไซส์กลาง อ่าความลึกเท่ากันเลยคือยี่สิบสอง
ความลึกเหมือนกันนะ
อ่าแต่หน้ากว้าง สี่สิบเก้า
เก้า
ใหญ่กว่าเก้าเซน
แต่เก้าเซนดูตัวใหญ่
อ่าดูตัวใหญ่สุด ความลึก ความลึกก็ลึกกว่าตัวนี้
ไม่ลึกกว่าเหรอ
ตัวนี้ลึกกว่าตัวนี้ลึกยี่สิบห้า
อ่ะ
ก่อนหน้านี้สองตัวคือยี่สิบสองเนาะแล้วก็ตัวนี้
ความมันเริ่ม
หน้ากว้างเจ็ดสิบสี่เซน
โอเคก็ต้องดูพระที่บ้านเรา
แล้วแต่ว่าหน้าตักองค์พระจะกี่นิ้วกี่เซนอันนี้ลูกค้าสามารถวัดได้นะคะ
เขาเรียกกันเป็นนิ้วหรือเรียกเป็นเซน
นิ้ว
อ่าแล้ววัดเป็นเซน
เอาว่าเป็นเซนอะ อ่ะแปลงให้แปลงให้ถ้ายี่สิบสองก็คืออยู่ที่ประมาณแปดนิ้วครึ่ง
ถูกใช่ไหม
ถูกสินี่
ไม่ใช่ เขาเรียกกันถูกใช่ไหม
เราเรียกกันเป็นนิ้วหน้าตักเจ็ดนิ้วแปดนิ้วเก้านิ้ว
อ๋อ
เฮ้ยเรามีความรู้
โอเคโอเค
เราเรียนมาบ้างแหละอ่ะ
ก็คือตัวเล็กๆนี่จะจะเล็กกว่า
ตัวส่วนตัวที่เป็นตัวด้านข้างตัวเล็กๆหน้าตัดเนี่ยหน้าหน้ากว้างความลึกอะค่ะจะเล็กกว่า
อ่าไหนลองดู
อ่ะอย่างตัวชั้นนี้จะอยู่ที่ หก นิ้วครึ่ง
หรือกี่เซน
หรือ สิบเจ็ดเซน
โอ้ก็จะเล็กลงลงลงนะ
เล็กลงเล็กลงส่วนด้านความยาวอันนี้มะนาววัดแบบจริงใจเลยนะคือไม่วัดเข้าไปข้างในนะเพราะว่าเราต้องติดแท่นตรงนี้อยู่แล้ว สี่สิบเอ็ดเซนหรือว่า สิบหกนิ้วค่ะ
โอเคก็ต้องจัดสรรกันเอาเนาะ
จัดสรรปันส่วนว่าองค์พระท่านไหนจะอยู่โซนไหนยังไงนะคะถ้าเป็นงานแบบนี้คือถ้าเป็นงานเซตแบบนี้สามารถตั้งซื้อเพิ่มได้เรื่อยๆจะดูเป็นกลุ่มเป็นหมู่เดียวกันนะคะเผื่อใครอยากตั้งหลายเซตมีหลายองค์พระ
แล้วบอกที่การวางยัง
บอกแล้วบอกแล้วบอกตั้งแต่แรกแล้ว
ไม่ได้ฟังเลย
ก็ไม่สนใจหนูเลยอะไปดูอีกแบบหนึ่ง แบบนี้คือแบบที่สำหรับลูกค้าไม่ต้องการสร้างห้องพระแบบจริงจัง
อ๋อคือ
คือ
อยู่ตรงไหนของบ้านก็ได้
คือหมายถึงว่าสามารถยกไปตั้งแล้วให้เป็นโซนห้องพระได้เลย
บังคับไปในตัว
คือเหมือนเป็นฟิกภายในตัวในพื้นที่เลยสำหรับบางท่านที่มีพื้นที่จำกัดอ่ะอย่างบางท่านเนี่ยอยู่คอนโดมิเนียม มีพื้นที่จำกัดมีช่องเท่านี้ที่จะสามารถวางองค์พระได้จะประหนึ่งว่าทำเป็นเหมือนห้องพระเล็กๆก็ซื้อเป็นลักษณะนี้ ลักษณะนี้คือมีกรอบซ้ายขวาเหมือนประมาณว่ากรอบตรงนี้จะเป็นห้องพระตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องพระแบบนี้ถ้าจะไหว้ก็คือสามารถไหว้ตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ตัวนี้ มีหลังคา
คือการกด
ไม่ใช่หลังคาหลังคาคือหนึ่งเพิ่มความสวยงามอย่างที่สองคือมีไฟดาวไลท์ให้
อ๋อทำให้แบบว่ามีออร่า
ทำให้มีออร่าอ่ะอย่างบางบางท่านที่มีพื้นที่จำกัด อยู่ในมุมอัดแต่ทิศทางดีมากทิศทางตั้งคือดีมากแต่มีช่องเป็นช่องเว้าเล็กๆและถ้าไว้ตรงนั้นมันจะไม่สว่างใช่ไหมคะตัวนี้เรามีตัวไฟดาวไลท์ให้คือถ้าเปิดเสียบแค่แค่เสียบปลั๊กปุ๊บสว่างสดใสเลย สว่างสดใสเหมือนอยู่ตอนเที่ยงเลย
แต่เราไม่มีไฟให้ดูอะเนาะ
แต่เราไม่มีไฟไม่ดูตอนนี้หมดไฟ
หมดไฟ
หมดไฟ
อ่า
นะคะอ่ะตัวนี้จะเป็นหน้ากว้างเท่าไหร่ใช่ไหมคะตัวนี้เป็นหน้ากว้างหนึ่งเมตรนี่หนึ่งเมตรพอดี เท่ากับตัวตัวตัวกลางของเรา
ก็คือเหมือนเอาตัวเอาเอาตัวนู้นมาสวมสวมหมวก
มันเอาตัวหนึ่งเมตรมาสวมหมวกใช่
อ๋อก็คือฟังก์ชันเดียวกันนะ
ฟังก์ชันฟังก์ชันจะมีการแตกต่างกันเล็กน้อยแตกต่างกันคือตรงนี้ถ้าเมื่อกี้ลูกค้าเห็นว่าจะเป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมดตัวที่เป็นตัวแท่นวางของบูชาค่ะถ้าเป็นตัวที่ไม่มีหมวกนะจะอยู่ข้างล่าง แต่อันนี้จะถูก top ขึ้นมาให้อยู่ด้านบน แบบนี้แต่ก็คือยิ่งใหญ่เหมือนกัน
อ๋อโอเคโอเคฟังก์ชันเหมือนกันนะ
ฟังก์ชันเหมือนกันเปิดได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ด้านล่าง เป็นแบบนี้แต่ต้องแจ้งชัดเจนก่อนเลยว่ามีกระจกเฉพาะด้านซ้ายด้านขวาตรงกลางไม่มี
อ่ะ
ตรงกลางไม่มีใช่เพราะว่าถ้าเกิดมีตรงกลางปิดไปเนี่ย
มีแค่ซ้ายขวาเนาะ
ในการที่จะนำองค์พระ เข้ามาอยู่ตรงนี้จะยากลำบากมาก นะคะและถ้าลูกค้ายิ่งมีพื้นที่จำกัดอยู่ในช่องพอดีเนี่ยก็จะยิ่งเคลื่อนลำบากเข้าไปอีกเพราะองค์พระต้องวางอยู่ตรงนี้เนาะอันนี้ก็คือเป็นไซส์ประมาณนี้ มาพูดถึงราคา
อ่ะราคาก่อน
ราคาเอาตัวไหนก่อนตัวนี้ก่อนเลยไหมติดจองด้วยนะ
ลูกค้าที่ไหนครับ
ลูกค้าจากอยุธยาค่ะลาดบัวหลวงติดจอง
ทำไมเราถึงติดจองตัวนี้เลย
ทำไมถึงติดจองตัวนี้ตัวอย่างที่มะนาวบอกว่าคือสินค้าเซตเนี้ยสินค้างานโต๊ะหมู่ไม้จริงตัวเนี้ยเป็นสินค้า handmade ต้องสั่งทำใช้ระยะเวลาประมาณนะคะตอนนี้ที่อัดคลิปอยู่ประมาณช่วงวาเลนไทน์ประมาณสามสัปดาห์
แต่ว่ามานี่คือของใหม่แน่นอน
มาคือใหม่แน่นอน เก่งมาจากไหนไม่รู้แต่ใหม่ที่นี่
นะ
ใหม่แน่นอนนะคะใหม่แน่นอนคือราคาตัวนี้นะตัวที่เป็นหน้ากว้างหนึ่งเมตรแล้วมีไฟดาวไลน์ให้มีหมวกให้นะคะแบบนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท
หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย
หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท แต่ แต่ถ้าบอกว่าดู Walk ไปเรื่อยมา
หรือ
หรือมาจากเพจ Facebook คลองเก้าเฟอร์นิเจอร์
หรือ
หรือดูมากับมะนาว
หรือ
หรือ หรือดูไลฟ์สดมา
อ่ะหรือ
หรือหรืออะไรอีกอะ
ไอจีอ่ะ
หรือ follow ไอ จี ของเก้าเฟอร์นิเจอร์
อะไรก็ได้ที่ไม่ได้
ขอให้เกี่ยวกับช่องทางโซเชียลทั้งหมดของคลองเก้าเฟอร์นิเจอร์
จัดให้เท่าไหร่
จัดให้ไม่ต้องต่อราคาเจให้วุ่นวาย หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย เราไม่ขายค่ะเราขาย หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย
จะแพงขึ้นอ่ะ
นี่
หนึ่งหมื่นห้าพัน
หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย เหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย
อ๋อ
โหเมื่อกี้จะเล่นมุกห้าห้าห้าสักหน่อย
เอาเหรอ
ไม่ได้แล้วเล่น
โดนเบรกโดนเบรก
เล่นมุกไม่ได้เลยอ่ะอันนี้ลดไปเลยสี่ร้อยบาททันทีแค่บอกว่ามาจากตรงนี้
อืม
แล้วยังไม่รวมกับโปรอ่างเปาช่วงนี้อีกนะโปรอ่างเปาตรุษจีนช่วงนี้
จะมีถึงวันที่เท่าไหร่
มีถึงวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์
วันจันทร์นั่นเอง
วันจันทร์ยี่สิบสองกุมภาพันธ์เท่านั้นถ้าดูหลังจากนี้ขออภัยด้วยถ้าโปรหมดแล้วนะคะ
ก่อนบอกราคาสามตัวนี้ ขอทดสอบความแข็งแรงหน่อยไหมเขาทดสอบไปยัง
ทดสอบความแข็งแรงอ่ะทดสอบความแข็งแรงยังไงดีอันนี้แจ้งก่อนว่าสามารถวางของไหว้ได้ต่างๆแต่ไม่ให้นั่ง
อ๋อ
ห้ามนั่งเพราะว่า
เด็กๆหนูอ่ะไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้จะเป็นเบบีก็ไม่ได้
ไม่เอาเดี๋ยว
ไม่นะคะเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยด้วยอันนี้คือเนี่ยวางได้
วางหมูได้
วางหมูได้ ไม่ได้ว่าเราใช่ไหมว่าเราวาง
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> วางหมูได้เมื่อวานลูกค้าทำอย่างนี้เลย
เออโอเคนะ
เนี่ย ลูกค้าหนูไม่สามารถ react ได้
คือถ้าเป็นพวกลิ้นชักคอมอะไรอย่างเงี้ยคือหักแล้ว
คือถ้าเป็นลิ้นชักคอมแล้วหนูเนี่ยขึ้นไปอย่างเงี้ย หลุดแล้วข้างๆคือพรึกลงมาแล้วที่ร้านเป็นบ่อยหลุดแล้ว
คือมันมันไม่ได้ออกแบบมา
ไม่ได้ออกแบบให้เราน้ำหนักตัวคนได้ขนาดนั้นแต่อันนี้คือเราแบบ
ประมาณนึงอ่ะ
นี่ นี่โยกเลยนะนี่หัวสั่นจริงนะไม่ได้โยกแบบ react เลยนะนี่นี่ นี่ นี่
หัวหมูมันคงไม่ดิ้นนะ
หัวหมูไม่ดิ้นหัวหมูวางแล้ววางเลยอันเนี้ยหัวหมูวางแล้ววางเลยผลไม้ไม่กลิ้งส้มกลิ้งเราต้องหยุดนะคะหยุดแน่นอนอ่า ตัวนี้ราคาเท่าไหร่อันนี้ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยคุณลูกค้าจากสุวินทวงศ์เจ็ดสิบแปด นะคะขอบพระคุณลูกค้าก่อนเลยว่าลูกค้าได้สั่งจองไว้
นี่คือมีเจ้าของแล้ว
มีเจ้าของแล้วเป็นคนมีเจ้าของแล้ว
วาเลนไทน์พอดีมีคู่
ลูกค้าจองวันวาเลนไทน์พอดีเลยอ่า
เก็บไว้แฟนเก็บไว้แฟน
เก็บไว้เก็บอันนี้ตัวนี้ไม่มีหมวกด้านบนแต่ว่าหน้ากว้างเมตรหกสิบห้าราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย
อืม
หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ถ้าบอกว่ามาจากทางโซเชียลของร้าน Klong9เฟอร์นิเจอร์
ช่องทางใดก็ได้
ช่องทางใดก็ได้ลดเลยทันที หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย เท่านั้น ลดสี่ร้อยให้
ลดให้
อ่าตัวเล็กลดไหม
ตัวเล็กลดสิ
ตัวเล็กก็ต้องลดใช่ไหมเป็นตัวตัวเล็กๆก็ต้องลดอย่างนี้แหละ
ราคาเท่าไหร่
ตัวนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย
มีเจ้าของยัง
หนึ่งหมื่น มีเจ้าของแล้ว
จริงอ่ะ
ลูกเจ้าของเจ้าของของเซตนี้อยู่ที่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากร้านเราอยู่คลองหกลำลูกกาหมู่บ้านฟ้าปิยลม
มีเจ้าของแล้ว
มีเจ้าของแล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ลูกค้า มาจากทางเพจ Facebook รับส่วนลดไปเลย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นอ่าและตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเพราะว่าเรายังสั่งมาให้ลูกค้าได้อีกเรื่อยๆใครที่อยากได้อันนี้
มีเจ้าของหรือยัง
ตัวนี้ยังโสดอยู่ค่ะยังว่างอยู่นะคะยังว่างๆอยู่นะคะสั่งซื้อได้นะคะลูกค้านะตัวนี้ หน้ากว้างเมตรยี่สิบราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ถ้ามาจากทางโซเชียลของร้านเรา
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท
จากเลขเก้าจะลงท้ายด้วยเลขห้าหมดเลย
ราคานี้เลย จะลงท้ายด้วยเลขห้าให้ทุกรุ่นเลยทั้งสี่รุ่นนี้สี่แบบนี้ลงท้ายด้วยเลขห้าให้หมดลดให้ทันทีไม่ต้องต่อเจ๊นี่เป็นไงล่ะใจปั๊มมะ และถ้ามาซื้อสินค้าในช่วงนี้ในช่วงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ถึงยี่สิบสองกุมภาพันธ์รุ้นรับจับอั่งเปา รับส่วนลดสูงสุด สองพัน บาท
สองพันบาท
สองพัน บาท
เมื่อวานมีพันหนึ่งออกไปแล้ว
เมื่อวานมีพันหนึ่งออกไปแล้ว ขอโม้หน่อยได้ไหม ลูกค้าท่านนี้ มาจากทางเพจ Facebook ได้รับส่วนลดอยู่แล้ว สี่ร้อย บาท เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทอยู่แล้ว จับอั่งเปาได้ส่วนลดเพิ่มอีก ห้าร้อย
จุกจุกเลย
จุกเลย
ให้จุก
ร้านละจุกเลย จุกแบบอย่างนี้เลย แบบเลือดอย่างนี้เราออกมาเลยค่ะลูกค้า เหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ลูกค้ากลับบ้าน happy สบายใจ
ได้ค่า แรกอ่างเปา
เรียกว่าได้อั่งเปากลับบ้าน คือได้ของใหม่ด้วย ได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ใครอยากได้อั่งเปาอยากซื้อของแบบนี้มาที่ร้านเราช่วงนี้มีโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ ถ้าชอบแบบนี้
ฝากคลิปหน่อยฝากคลิปหน่อย
ฝากคลิปหน่อย ฝากคลิปติดตามหน่อย เรา vlog ไปเรื่อยกันมาหลายหลายคลิปแล้วเนาะ
ทำไมช่วงนี้ vlog บ่อยจัง
vlog บ่อยเพราะอะไรลูกค้าชอบ
แล้วก็ง่าย <laughs> ง่ายหน่อย
ลูกค้าชอบ คือลูกค้าชอบมากกับการ vlog ไปเรื่อยเหมือนลูกค้าได้มาซื้อของด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้หนู
อ่ะ
vlog โซนไหนของร้าน บอกได้เลยอ่ะร้านเรามีกี่โซนพูดอย่างนี้ เดี๋ยวพูดให้ลูกค้าฟังก่อน
อ่ะเกริ่นกันก่อน
อ่ะมีโซนโต๊ะหมู่ มีโซนโต๊ะหมู่เพิ่มมา
มีเมื่อวานนี่แหละเขาเพิ่งมาลง
มีเพิ่งเมื่อวานสองสามวันนี้แหละค่ะลูกค้า โซนโต๊ะหมู่
อืม
โซนดาวไลท์
โหถ้าไล่อย่างนี้ไล่ไม่จบ
ไล่ไม่จบ
ใหญ่ๆเลยได้ไหม
อ่ะโซนดาวไลท์ โซนเซตห้องนอน
อืม
โซนโซฟา
อืม
โซนโต๊ะทานอาหาร
อืม
โซนตู้ครัว
อืม
โซนสินค้าเบ็ดเตล็ด แล้วก็โซนสำนักงาน
โซนโชว์ทีวี
โซนโอ้ใช่ อันนั้นก็แทรกอยู่ในชุดห้องนอน โซนโชว์ทีวี อยากดูแบบไหน บอกได้เลย เราพร้อมจะ walk ไปเรื่อยให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะ ลูกค้า request มาได้เลย อยากให้ walk หนูจัดให้ แต่อย่าลืมดูย้อนหลังของหนูด้วย ว่าจะเป็น walk โซฟา walk โต๊ะอาหาร walk ชุดห้องนอน walk ตู้ดาวไลท์สินค้าเด็ดมากมาย หนู walk ไปหลายชุดอยู่เหมือนกันนะคะ สามารถดูย้อนหลังได้ แล้วก็อย่าลืมดูหนึ่งนาทีรีวิวเฟอร์ อันนั้นลูกค้าจะรู้จักสินค้าตัวนั้นได้อย่างชัดเจนแน่ชัดแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟาตู้ครัวจัดหนักจัดเต็มทุกชุดแน่นอนนะคะ และอย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook ของเก้าเฟอร์นิเจอร์ IG ของเก้าเฟอร์นิเจอร์ และสุดท้ายเลย อย่าลืมกด Subscribe YouTube ของเก้าเฟอร์นิเจอร์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้มะนาวด้วย ฝากกด Subscribe เยอะๆนะคะ เราจะพุ่งเข้าสู่ ห้าหมื่น Subscribe ด้วยกันนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ พี่ป้าน้าอาทุกท่านเลย แล้วก็น้องๆหนูๆที่ติดตามมะนาวโดยตลอดนะคะ มาเจอมาคุยกันได้ที่ร้านคลองเก้าเฟอร์นิเจอร์ อย่าลืมติดตามว่าครั้งหน้ามะนาวจะพาไป walk ไปเรื่อยที่ไหน จะเป็นชุดห้องนอนหรือโชว์ทีวีที่ลูกค้าเล็งไว้หรือเปล่า ห้ามลืมติดตาม แล้วเจอกันกับ Walk ไปเรื่อยครั้งหน้า วันนี้มะนาวขอ Walk ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ